สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson ครับ นี่คือ Epson EB-X14 นะครับหรือว่า Epson EB-X14 สำหรับสเปคของเจ้าโปรเจคเตอร์ Epson EB-X14 ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมน Contrast Ratio 3,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA นะครับมาดูปุ่มต่างๆนะครับปุ่มตรงนี้ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับหรือว่าปุ่ม power off power on นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม source input นำสัญญาณเข้ามานะครับเราต่อจากเครื่องนี้นะครับเรานำสัญญาณจาก HDMI มาเข้าตรงนี้แล้วก็ถ้ามันไม่เจอสัญญาณนะครับโดยปกติมันจะ นำสัญญาณออกอัตโนมัติถ้าไม่เจอก็กดปุ่มนี้ได้เลยมันจะ ค้นหาสัญญาณอัตโนมัติให้นะครับตรงนี้ปุ่มเมนูเข้าไป setup เครื่องต่างๆนะครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับปรับสามเหลี่ยมคางหมูนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson EB-X14 ครับในช่องต่อทางด้านหลังก็จะมี RCA หรือว่า AV เหลืองแดงขาวสำหรับต่อกับเครื่องเล่น DVD เครื่องเล่นวิดีโอนะครับหรือกล่องรุ่นเก่าๆที่ไม่มี HDMI นะครับมี USB 2 ช่อง Type A กับ Type B แล้วก็มี S Video นะครับแล้วก็มี ช่องต่อสัญญาณ VGA หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับตรงนี้ก็เป็น HDMI นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์หรือเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับผมจะทำการทดสอบนะครับเปิดเครื่องขึ้นมานะครับสำหรับเจ้าโปรเจคเตอร์ Epson EB-X14 ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมน Contrast Ratio 3,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA นะครับ เมื่อทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับก็จะเห็นไฟล์หนังต่างๆที่อยู่ในกล่อง external hard disk นะครับก็เจ้าเครื่องอ่านไฟล์หรือว่า media player นะครับนำสัญญาณออกไปนะครับ Epson ตัวนี้ไม่กลัวแสงนะครับฉายกลางวัน แสกๆนะครับคุณผู้ชมดูแสงเข้ามานะครับปล่อยให้แสงเข้ามาตรงนี้ก็ปล่อยให้แสงเข้ามารอบบ้านเลยนะครับ ไม่กลัวแสงครับสู้แสงได้นะครับดู ภาพความละเอียดความคมชัดของตัวหนังสือก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับดูครับละเอียดมากๆนะครับคุณผู้ชมเอาละครับ ผมจะทำการทดสอบด้วยไฟล์ภาพยนตร์นะครับที่อยู่ใน external hard disk ไฟล์ภาพยนตร์บางท่านถามผมหามาจากไหนนะครับผมก็เอามาจาก YouTube นั่นแหละครับคือเราเอามาฉายในบ้านเราไม่เป็นไรนะครับฉายเราแค่ทดสอบโปรเจคเตอร์นะครับเราไม่ได้ไปหวังหาผลประโยชน์ไปฉายรับจ้างอะไรนะครับเราเอามาทดสอบโปรเจคเตอร์เรานะครับอยู่ในบ้านเรานะครับฉายเล่นๆดู ตัวอย่างว่ามีหนังอะไรใหม่ๆเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับสามารถหาได้จาก YouTube เลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ ทำการเปิดเครื่องนะครับทำการ ทดสอบกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า Epson Projector ครับดูครับดูความละเอียดนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหนี่ขนาด ปล่อยให้แสงเข้ามาแบบนี้เต็มๆนะครับดูภาพนะครับโอ้โห สวยงามแล้วก็แจ่มสว่างจริงๆครับ Epson EB-X14 ตัวนี้สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ ดูลำแสงนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สวยงามจริงๆครับ นี่ครับ
Aggression detected.
นี่คือ Epson EB-X14 ครับ ความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมแต่ดูภาพนะครับ โอ้โห
You can call me.
สุดยอดมากๆครับ สีดำเป็นดำ สีขาวเป็นขาว สีเหลืองเป็นเหลือง สีเขียวเป็นเขียวครับ สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ
You're his mother now.
ดูครับ
He needs to swim and fall.
Epson EB-X14 ครับ Sisaket Channel ทำการทดสอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้ทำการทดสอบทำการรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับเจ้าโปรเจคเตอร์ Epson สินค้ามือสองนะครับ แต่คุณผู้ชมดู
From here.
ความงามรอบตัวเครื่องนะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ สวยใสแล้วก็แจ่มสว่างนะครับ โดยเฉพาะภาพนะครับ ให้ความคมชัดแล้วก็แจ่มสว่างมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะปล่อยแสงเข้ามาแบบนี้นะครับ
To survive.
นั่นแหละครับก็คือผลงานของเจ้า Epson Projector ครับคุณผู้ชมครับ สวยงามจริงๆครับ
Maybe it was programmed to be.
สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูเรื่องอื่นๆดูนะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะลองทำการทดสอบให้ทุกท่านได้ดูกันเรื่องอื่นๆบ้างจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องอะไรครับเนี่ย
Hope you like flying.
โอ้โห สุดยอดครับ
Today for it.
ในการทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะให้ทุกท่านดู
The U.S.
แช่นานๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าภาพยนตร์มีลิขสิทธิ์ เวลาอัปโหลดขึ้น YouTube เนี่ย ทางลิขสิทธิ์ภาพยนตร์นะครับ ก็จะเตือนมาทันทีนะครับ ว่ามีลิขสิทธิ์ เพราะฉะนั้นให้ดูแวบๆนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับดูความแจ่มความสว่างเอาแวบๆก็พอนะครับ คุณผู้ชมครับ ให้ดูผลงานของเจ้า Epson Projector ครับคุณผู้ชมสุดยอดจริงๆครับความแจ่มความสว่างมันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดที่ชอบฉายภาพยนตร์ ชอบฉายภาพยนตร์กลางแปลงนะครับ ให้เด็กๆดูนี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เอาไปฉายในบริเวณบ้านของท่านให้ลูกให้หลานดูนี่แจ่มจรัสสุดยอดครับคุณผู้ชมดูภาพนะครับ โอ้โหแม่เจ้าพระคุณเอ้ย Epson EB-X14 ครับ ความแจ่มความสว่างนำเสนอท่านอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson EB-X14 ครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 8,500 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Mayday, mayday. We've been compromised. The